ค่ะพบกับนกแก้ว ชาแนลนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ จะพามาดูสับปะรดค่ะ ทุกคนว่าราคามันจะเปลี่ยนจากปีที่แล้วเยอะแค่ไหนนะคะ วันนี้จะมาเช็คราคาสับปะรดปีหกห้านะคะ ทุกคนเอ่อนี่คือสับปะรดสายพันธุ์ปัตตาเวียนะคะเอ่อลูกสายพันธุ์สับปะปัตตาเวียนี้แล้วก็ เอ่อ เขาจะเป็นลูกที่แบบ ส่วนมากจะเอาไปปั่นน้ำหรือว่าเอาไปทำแกงนะคะ หรือว่า เอ่อถ้าเอาไปเชื่อมหรือว่าเอาไปทำขนมหวานน่ะเขาจะเอาห้วยหุ้นไปนะคะ ทุกคน แต่นี้ส่วนมากนี่จะเอาไปทำแกงหรือว่าเอาไปทำ อย่างอื่นนะคะ เพราะว่าปัตตาเวียนี่เอาไปเฉาะจิ้มพริกเกลือนะคะ หรือว่าขายตามรถนะคะ อ่า ปีหกห้าอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับผม อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับผม ฮะ อันนี้ยี่สิบบาทนะคะ ทุกคนแล้วนี่ล่ะ นี่นี่ราคาเท่าไหร่ อันนี้ราคาเท่าไหร่
ไหนครับยี่สิบสอง
อันนี้อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ยี่สิบห้า
อันนี้ยี่สิบห้านะคะ
ครับ
อันนี้ยี่สิบสอง
ครับ
อันนี้ล่ะ
ยี่สิบสี่
ฮะ ยี่สิบสี่นะคะ ก็จะมีราคายี่สิบห้ายี่ ยี่สิบสองยี่สิบสี่ อ่ะตามนั้น นะคะ แล้วนี่อ่ะ
นี่เบอร์เดียวกันเบอร์เดียวกัน
อ๋ออันอันนี้เบอร์เดียวกันนะโอเคมาตามพี่มาเลยเราอะตามพี่มา
สอง
แล้วแล้วกองนี้ล่ะครับ
สองนี่เหรอยี่สิบสี่
อันนี้ยี่สิบสี่บาทนะอ่า
เบอร์รอง
นะคะ อันนี้เบอร์รอง นะคะ
ล็อก
ยกยกลูกขึ้นมาให้พี่ดูหน่อยดิ นี่นะคะก็คืออันนี้คือสับปะรดปัตตาเวียใช่ไหม
ใช่ใช่
ปัตตาเวียสับปะรดนี่จะมาจากไหนครับ
นะมาจากตราด
ตราด สับปะรดนี่มาจากตราดเนาะโอเค นะครับ นี่ก็คือลูกของเขานะคะ ทุกคนลูกสวยมากเลยนะคะ นี่น้องเขาถือให้ดูนะคะ เนื้อเหลืองไหม
เหลืองครับหวานด้วย
เนื้อเหลืองหวานด้วยกรอบด้วยโอเค นะคะ เนื้อหวานด้วยนะคะ ทุกคนกรอบด้วยอร่อยด้วยนะคะอืมสับปะรดปัตตาเวียนะคะ ถ้าเป็นห้วยหุ้นเขาก็มักจะนิยมเอาไปทำแกงหรือเอาไปเชื่อมนะคะ แต่ปัตตาเวียนี่จะเอาไปเฉาะนะคะ เพื่อเอาจิ้มน้ำจิ้มนะคะ กินอร่อยมากเลยนะคะ ทุกคนนี่ก็คือราคาสับปะรดวันนี้นะคะปีหกห้านะคะ แล้วร้านนี้ราคาเท่าไหร่ครับผม
อันนี้ยี่สิบสี่เหมือนกัน
อันนี้ยี่สิบสี่เหมือนกันนะคะไป
ยี่สิบสอง
ตามพี่มาเลยเราอ่ะ อันนี้ อันนี้ยี่สิบสี่บาทเหมือนกันนะคะทุกคน
สอง
อันนี้ยี่สิบสอง
ครับ
อ่ะยี่สิบสี่ยี่สิบสองนะ
ครับไล่ไปฮะ
อ่ะ อันนี้ราคาเท่าไหร่
สิบ
อันนี้ยี่สิบบาทนะ อ่ะ
ครับ
อ่ะตามพี่มานะคะ อันนี้ล่ะ ราคาเดียวกันไหม
แปดบาท สิบแปดบาท
อันนี้สิบแปดบาทนะ แล้วกล่องนู้นน่ะ
เหมือนกันเหมือนกันครับ
อันนี้ก็ราคาสิบแปดบาทเหมือนกัน
อืม
อ่าสิบแปดบาทนะคะ แล้วเบอร์เบอร์รองเนี่ย อันนี้สิบหกบาทนะคะสิบหกบาทแล้วเนี่ย
ห้าครับ
อันนี้สิบห้าบาทนะ โอเคขอบใจมากอืม นะคะทุกคนนะคะนี่ก็คือสับปะรดนะคะสับปะรดปัตตเวียในราคานะคะที่นกแก้วดูให้ดูนะคะก็คือราคา เอ่อ ตามที่เขาบอกเลยนะคะทุกคนว่าราหัวต่อหัวนะคะราคาเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะอันนี้ก็คือสับปะรดปีหกห้านะคะไปเดี๋ยวนกแก้วจะพาไปดูอีกร้านนะคะทุกคนเดินดูให้ทั่วเลยนะคะวันนี้ราคาสับปะรดค่ะไป ตามนกแก้วไปเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนดูสิคะสับปะรดค่ะทั้งหมดเลยนะคะอยู่ที่ล็อกนะคะจำล็อกไม่ได้นะคะทุกคนแต่ว่าเยอะมากค่ะทุกคนนี่ก็คือสับปะรดทั้งโดมเลยนะคะนี่ก็คือโดมช่องของสับปะรดของตลาดไทนะคะทุกคนนกแก้วมาถามราคาสับปะรดให้ดูนะคะ ว่ามันจะราคาแพงแค่ไหนนะคะเดี๋ยวนกแก้วจะพาเดินชมเลยก็แล้วกันค่ะว่าแต่ละร้านเขาเรียงสวยกันไหมนะคะเราสอบถามราคาเสร็จแล้วเราเดินดูกันค่ะตามนกแก้วได้เลยนะคะทุกคน นี่ค่ะดูความสวยของเขานะคะว่าเขาเรียงมายังไงนะคะอันนี้ก็คือ พร้อมส่งลูกค้าแล้วนะคะทุกคนนี่ อันนี้คือพร้อมส่งลูกค้าแล้วนะคะลูกค้าสั่งจองไว้นะคะก็แพ็คนะคะถุงละสิบลูกนะคะทุกคน เขาก็จะแพ็คเป็นถุงอย่างนี้นะคะเพื่อรอส่งลูกค้านะคะนี่ อันนี้ก็คือรอส่งลูกค้านะคะร้านนี้ก็เยอะค่ะทุกคนเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะนี่ก็คือรอส่งลูกค้านะคะนี่ เต็มเลยค่ะร้านนี้นะคะรอส่งลูกค้านะคะนี่ นี่ อันนี้ก็คือเรียงไว้อย่างนี้เลยนะคะนี่ เป็นภูเขาเลยนะคะทุกคนสวยมากเลย <laughs> สวยจริงๆเลยนะคะร้านนี้นะคะโอ้เรียงแบบสวยมากเลยนะคะนี่ดูสิคะนี่เป็นตับๆเลยนะคะนี่ เป็นคันรถคันรถมาเลยนะคะที่ร้านนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นเบอร์ใหญ่นะคะ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ครับ
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้แปดบาท
อันนี้สิบแปดบาท
แปดบาทยี่สิบบาทเนี่ยประมาณ
อันนี้คือราคาสิบแปด
เนี่ย ประมาณประมาณสิบแปดบาทยี่สิบบาท
สิบแปดบาทยี่สิบเอ็ดยี่สิบบาทเนาะโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ อ่านะคะทุกคนอันนี้สิบแปดบาทนะคะ แล้วก็มันก็จะมีย่อมลงมาเรื่อยๆนะคะทุกคนราคาเล็กก็จะถูกลงมาเรื่อยๆนะคะราคาสับปะรดนะคะไปค่ะตามนกแก้วดูสับปะรดกันเลยค่ะวันนี้นะคะว่าจะสวยแค่ไหนนะคะทุกคนสวยจริงๆค่ะ ยอมรับเลยนะคะ สุดยอดเลยค่ะ อันนี้ก็คือร้านสับปะรดทั้งหมดเลยนะคะไปค่ะตามนกแก้วดูอีกร้านนะคะไป คือกำลังลงจากท้ายรถนะคะทุกคนเออ แล้วก็ลงมาแล้วก็มาคัดไซส์นะคะนี่ อันนี้ก็คือกำลังคัดไซส์นะคะกำลังลงจากรถนะคะนู่นนู่นค่ะที่รถนะคะนู่น เยอะมากเลยค่ะทุกคน อันนี้คัดไซส์ออกมานะคะ ว่าจะกี่บาทกี่บาทนะคะ นี่นี่นี่นะคะ นี่เบอร์ใหญ่เบอร์เล็กนะคะ นี่ นี่ นะคะนี่ นี่สุดยอดไปเลยนะคะนี่ ไปค่ะดูกันเยอะๆเลยค่ะ คือมาจากสวนโดยตรงเลยใช่ไหมคะ เอ่อสับปะรดมาจากไหนคะ ตลาดนะ อันนี้คือสับปะรดมาจากตลาดนะคะทุกคนนี่กำลังมาแยกไซส์กันออกมานะคะทุกคนนี่นี่ แยกไซส์ไซส์นี้ราคากี่บาทคะ
สิบห้าบาท
อันนี้ราคาสิบห้าบาทนะคะทุกคนต่อหัวนะคะนี่นี่ สิบห้าบาทต่อหัวหัวเหลืองๆอย่างนี้นะคะเนื้อข้างในนี่อร่อยมากเลยนะคะทุกคนมันจะหวานกรอบนะคะอืม ถ้าเป็นพันธุ์นี้นะคะทุกคนมันจะหวานและกรอบอร่อยมากเลยนะคะนี่นี่ ก็จะมาคัดไซส์ออกมาอย่างนี้นะคะนี่นี่ ลูกเล็กๆอย่างนี้นะคะไปค่ะไปอีกค่ะกี่บาทคะ
สามบาท
อันนี้คือสิบสามบาท กองนี้นะคะทุกคนสิบสามบาทนะคะ แล้วแล้วกองนี้นะคะลุง เท่าไหร่นะคะลุง อันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ อันนี้สิบสี่บาทนะคะทุกคนนี่ สิบสี่บาทนะคะตัวนี้นะคะนี่นี่สิบสี่บาทนะคะนี่ ลดได้อีกใช่ไหมคะ อันนี้คือลดได้อีกนะคะทุกคนนี่ นี่ค่ะเนื้อของเขานะคะทุกคนนี่เนื้อเหลืองนะคะนี่ นี่ เนื้อเหลืองมากเลยนะคะสับปะรดปัตตาเวียนะคะตัวนี้นะคะเนื้ออร่อยนะคะน่ากินนะคะ มาจากตลาดนะคะนี่เป็นกองเลยนะคะทุกคน นี่นะคะนี่ อันนี้ยังไม่ได้คัดไซส์นะคะนี่ก็คือยังอยู่บนรถเลยนะคะนี่ นี่ยังไม่ได้คัดไซส์ลงนะคะก็คือสับปะรดอยู่บนรถนะคะนี่ เยอะมากเลยค่ะนี่ กองเลยนะคะนี่สวยเธอสวยทั้งนั้นเลยนะคะ สวยๆค่ะ นี่นะคะ สับปะรดนะคะทุกคนก็จะเข้ามาที่นี่เยอะมากเลยนะคะมาแบบเยอะมากเลยนะคะทุกคนเขาก็จะเอาเข้ามาเป็นตันๆเลยนะคะทุกคนมาจากตลาดนะคะสับปะรดตลาดนะคะทุกคนอร่อยมากเลยค่ะหวานกรอบนะคะนี่ สวยไหมคะทุกคนปีหกห้านะคะนกแก้วมาเช็คราคาสับปะรดปีหกห้านะคะนี่ปีหกห้านะคะ เอ่อความสวยนะคะเนื้อนะคะ รสชาติดีนะคะก็คือสับปะรดปัตตาเวียสับปะรดนี่มีหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะห้วยหุ้นนะคะ เอ่อแล้วก็ภูแลนะคะ แล้วก็ปัตตาเวียปัตตาเวียนี่จะขึ้นชื่อหน่อยนึงนะคะความอร่อยกรอบนะคะหวานนะคะ เอ่อคลิปนี้นะคะนกแก้วก็ขอฝากไปแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนกแก้วชาแนลด้วยนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะคลิปนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย